ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องนนทิยา พารวยสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้แอดมินก็ได้เดินทางมา วัดกุดแห่ก็เป็นเวลาตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแลงนะคะ 16 นาฬิกาก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยนะคะ ค่ะบรรยากาศก็เป็นจังซี่นะคะ หลังจากมือเลขออกมามือสองมือก็บ่ค่อยมีคนละค่ะค่ำแล้ว ค่ะ ก็มีคนมาทำบุญอยู่ บ่หลายนะคะเพราะมันค่ำแล้ว <coughs> ค่ะบรรยากาศยามค่ำยามแลงก็มี พ่อขาวแม่ขาวประจำอยู่วัดอยู่นะคะ นะคะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนะคะนำ เพิ่นมาถูนำ จระเข้นำ แข่นะคะเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็มาถวายทานนะคะมาทำบุญต่อนะคะ นะแอดมินก็สิพาไป สัมภาษณ์เพิ่นนะคะว่า <coughs> เพิ่นได้โชคได้ลาภบ่งวดนี้มีผู้ใดได้โชคได้ลาภหลายบ่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปรับฟังนำกันเลยค่ะ นะคะ บรรยากาศยามค่ำยามแลงก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ นะคะส่วนมาก คนก็สิมาขอบารมีปู่นะคะขอบารมีปู่แล้วเพิ่นก็ไป ขอรูปนำ จระเข้หรือแข่บ้านเฮานะคะปู่ก็สิให้เห็นนะคะผู้ใดมีบุญ มีโชคมีลาภก็สิเห็นแต่ว่าเฮาก็มาจุดธูป ดอกไม้ธูปเทียนไหว้ปู่ก่อนขอบารมีปู่ชีปะขาวเฮานะคะเพิ่นก็สิไปเห็นเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภเพิ่นก็สิเห็นโตที่จะออกนะคะ เวลาค่ำแล้วก็บ่ค่อยมีคนปานใดค่ะ มีน้อยๆเดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิ่ง พญาจระเข้นำกันนะคะว่าเพิ่นขอได้ตัวใดนะคะ เพิ่นอาจารย์เห็นอันเพิ่นรูปอยู่แขโตสีใดค่ะ
ตัวทั้งฟังทั้งนี้
โตตาสีทอง
ตาสีทอง
เพิ่นเห็น98บ่จ๊ะ
ครับเป็น98
อ๋อ
เพิ่นเห็น
เพิ่นเห็น98
อยู่ข้างในพุ่นล่ะเพิ่นเห็นข้างในพุ่นล่ะ
ชัดบ่อาจารย์ จ้ะ
ชัดอยู่เพิ่นว่าชัด แต่ผมบ่เห็นหรอกเพราะ
เม็ดเดียวเลยแม่นบ่แม่นคนธรรมดาคือเฮาบ่เห็นเด้
ผมบ่เห็นไหม
เพิ่นเขาเจ้าคนบุญแหมเพิ่นมีเส้นเพิ่นยังเห็น
ฮะ
คือแม่น่ะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเห็น38เม็ดเดียว
กลุ่มนี้น่ะที่เพิ่นมาน่ะ
จ้ะ จ้ะ
งวดก่อนเพิ่นเห็นงวดก่อนเพิ่นเห็น3ตัวเพิ่นเห็น ไอ้อิหยัง835หรือหยังเนี่ยเพิ่นเห็นสลับกัน
จ้า 835อ๋อเพิ่นก็ได้โต๊ดตัวซั่นน่ะคันเพิ่นบ่ซื้อ6กลับแม่อาจารย์
ผู้เห็นน่ะไปซื้อแต่ล็อตเตอรี่
จ้า
บ่ถือแต่
เพิ่น
คนที่เห็นนี่ไปบอก
จ้า
ไทบ้านถือหมด
จ้า
ถือ3ตัวโต๊ด
บัดงวดนี้มาแล้วเห็น98บ่อาจารย์
98 98 ลองเบิ่งลองไปเสี่ยงเบิ่ง
เพิ่นก็บ่แพงเนาะเพิ่นก็บอกเห็นแล้วเพิ่นก็บอก
ซื้อสลาก เพิ่นให้เพิ่นบอกว่า
เป็นแนวทางนะคะเนาะ
เป็นแนวทางเขาก็เพิ่นแบ่งเขาก็แบ่งให้ต่อ
จ้ะ
เนาะ เขาก็บ่ฮู้เนาะ
ส่วนมากงวดนี้ตามที่ฟังข่าวน่ะเขาเจ้าถืกนำคออยู่แขทั้งนั้นเลย
เขาบ่เห็น แม่น
อยู่ในตาเนี่ยอยู่นำโตแน่
เห็นอยู่ตัวนั้นก็มี
อยู่โตนั่นได้200,000น่ะโตใหญ่ๆปั้นบ่ทันแล้วซ้ำ
เพิ่นเห็น
จ้ะเพิ่นเห็นหมู่บ้านนี่เพิ่นก็มาทำบุญเพิ่นว่ามันได้200,000กว่า แต่ว่า
บ่ได้เบิ่งซักมื้อนั้นก็ได้
FC หนูเพิ่นได้300เพิ่นว่า
ผมมานั่งอยู่พี้ผมบ่ได้ไปไสมันคนหลายเนาะนั่งอยู่ข้างกุฏิแล้วก็ท่าแต่เพิ่นยกป้ายได้แล้วก็เลยเมือ
จ้ะ จ้ะ
เพราะคนมันหลาย
จ้ะ
ย่างบ่ได้ก็เลยบ่ย่าง
อาจารย์ก็ย้ำให้นะว่า38แม่นบ่คะเขาจะ89หรือ98ก็บ่เห็นว่า89นะคะ ก็ บ่รู้ว่าเป็นบนเป็นล่างเนาะเพิ่นบ่ได้ว่าเป็นบนเป็นล่าง
บ่ฮู้ เพราะเพิ่นเห็นจั่งซั้นเพิ่นก็ว่าเขาก็เว้าต่อ
จ้ะ89
อ๋อบ่มีมาอีกแล้ว
ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ
ครับผมเป็นแนวทางเป็นแนวทาง
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมไปขอบคุณครับ
จ้าอาจารย์เพิ่นก็ว่า พ่อแม่พี่น้องคนที่เพิ่นถืองวดที่แล้วเพิ่นเห็น835นะคะงวดนี้เพิ่นก็มาทำบุญต่อแล้วเพิ่นก็เห็น9889เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็บอกเพิ่นก็บ่แพงบ่หวงนะคะเจ้าเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะแอดมินมาบ่ทันแต่ว่า อาจารย์เพิ่นก็เว้าให้ฟัง อาจารย์ชาญชัยเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่า ผู้ที่เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นเห็นจังซั่นอีหลีนะก็ เว้าให้พ่อแม่พี่น้อง FC ฟังว่าเพิ่นย้ำ งวดนี้โตเดียวได้2โตเม็ดเดียวเลยค่ะ8998งวดที่แล้วเพิ่นได้3โตเพิ่นเห็น3โต835เขาเจ้าก็ถือโต๊ดนะคะถือหมดบ้านเลย งวดนี้เพิ่นมาทำบุญต่อแล้วค่ะเพิ่นก็ได้ย้ำให้8998เม็ดเดียวเห็นอยู่แค่อยู่ในตาแขค่ะ ก็ขอ ฝาก FC ตัวเดียวหางเดียวนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนนทิยา พารวยนั่นเด้อจ้า ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ